โย่สวัสดีฮะทุกคน เฮ้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลัคกี้ทรี
เจอกับ cheng แล้วก็ร็อค แล้วก็โฟ
ดีฮะ
จมูกโคตรใหญ่ ตาย
วันนี้เรามีเรื่องจะเล่าให้ทุกคนฟัง คือแบบว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์ประหลาดใจเกิดขึ้นในบ้านเราอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรกันนะคะมีอะไรกันนะคะมีอะไรกันนะคะที่เรา
โอ้ย
ดมเป้า
คนกล้องแบบโอ้โห
เฮ้อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
เฮ้อ ดมเป้า มีโตเกียวอยู่ในนั้นไหมอ่ะเออ
มี
โตเกียวมีขนด้วย
น้ำลาย
ฮะ
น้ำลายเพื่อนน่ะ
อ่ะอ่ะบอกคนดูก่อนว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น คือมีวันหนึ่งเว้ย ขึ้น intro อะไรของมันวะวันนี้จะได้เล่าไหม
เจ๊เจ๊กวนตีนคนดูเหรอฮะ
คือมีวันหนึ่งแม่โทรมาบอกว่า
เช้งเหรอ
ไปทำความรู้จักโชคดีด้วยนะ
โอ้ยหมา
อ่า
เราก็งงว่าอะไรคือโชคดี ทำไมเราต้องไปทำความรู้จักกับโชคดี
ใครคือโชคดี
วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าสรุปแล้วอะไรคือโชคดี
โชคดีคือใคร
แล้วโชคดีมาเป็นสมาชิกใหม่เรา งั้นเหรอ
เราไปทำความรู้จักโชคดีกันดีกว่าทุกคน
ไป
นะครับไป
โชคดีเหรอ โชคดีนี่ กินได้ไหมมีโชคดีแล้วมีโชคเอฟไหมฮ่าฮ่า
ขณะนี้เราก็ได้มาหาน้องโชคดีแล้วนะครับมาดูกันดีกว่าว่าเขา
มา
อ่าด้านล่างด้านล่างมาดูกันดีกว่าว่าเขาคือสัตว์ประเภทอะไร
ฮาดา โชคดี โชคดี
สวัสดีโชคดีสวัสดีคนดูก่อนแล้ว
อุ้ยอุ้ยพูดจริง
ว่า
นายมาเป็นสมาชิกใหม่ช่องเราเหรอ
เนี่ยโชคดีเนี่ยเขาสนิทกับเรามากเลยไม่ใช่ดูนะเราจะทักทายเขา เออ
สนิทไง
เออ
อย่ามาลามปามพี่พี่กัดนิ้วใคร
โชคดี
อย่ามายุ่งอย่ามาจับรังเกียจเอาตูดไปความจริงคือเรายังไม่สนิทกับเขาอะ
เขา แม้ว่าโชคดีจะมาอยู่ที่นี่ประมาณกี่วันแล้วเช้ง
ก็พักหนึ่งแล้วประมาณอาทิตย์ก็ได้ตัดกลมๆ
เออแต่ว่าเราสองคนเนี่ยยังไม่ค่อยสนิทกับเขาแล้วก็เขาจะยังกลัวๆเรากับเช้งอยู่นะทุกคน
ใช่ไหมใช่
ใช่นะเขาตอบว่าใช่จริงๆเขาพูดได้ด้วยนะเออ
อืม วันก่อนมันหัวเราะใส่
หัวเราะยังไงวะ <laughs> เขาหัวเราะจริงๆนะทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะพูดให้ฟังไหมนะ
ถ้างั้นก็เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่า
อืม
น้องเข้ามาอยู่กับเราได้ยังไง คืออยู่ดีๆแม่ก็บอกว่า
มีคนให้มา ทำไมอ่ะ ขอจับหน่อยทำไมอ่ะทำไมต้องคูด้วย โชคดี โชคดีอะ โชคดีทำเสียงประหลาดอ่ะ
คือทุกคนตอนแรกก็อยากจะตั้งชื่อให้น้องใหม่เข้าสู่ครอบครัว F Family ของเราอะนะ แต่แบบน้องเขาชินกับชื่อโชคดีไปแล้ว ดูน้องรังเกียจร็อคมากอะ
น้องเขาใส่สเต็ปหนีตลอดเวลานะครับวันนี้เราจะพยายามตีสนิทกับเขาให้เขาแบบว่ามาเกาะแขนเกาะมือเกาะไหล่เราให้ได้เพราะว่าจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไงตอนนี้เขากลัวเรามาก
แล้วก็จะพาน้องมาแนะนำให้ชาว luckytree รู้จักด้วย
ใช่ไม่เชื่อดู
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
น้องเขาอยากมา
ไม่
มาแล้ว
อย่ามาจับกัดนิ้วขาดนะ
สวัสดี
อย่ากัดนิ้วขาดนะอย่ามายุ่งกับกูกัดนิ้วขาดนะ
สวัสดีครับ
อย่านะอย่ามายุ่ง
ไม่เป็นไรครับต้องพยายามต่อไปจะบอกก่อนว่าโชคดีเขาเป็นนกแก้วนะทุกคนนกแก้วอะไร
เออ
ใช่ไหมเขาตอบว่าใช่ไง
ใช่ใช่เขาบอกว่าใช่ใช่เป็นเป็นนกฉลาดหรือนกโง่อะ
เราเราเป็นนกโง่ใช่ไหมจะโง่หรือจะฉลาด
เราต้องบอกคนดูก่อนอะโชคดีเป็นนกที่ไม่ปกติ <laughs> คือทุกคนคำว่านกอะมันแปลว่าอะไร
ทำไมอ่ะ อ่านกคือสัตว์ปีกสัตว์ปีก
ที่มีปีกแล้วก็บินได้ถูกไหม
ใช่ ใช่ว่ายน้ำไม่ได้
แต่โชคดีเนี่ย
บินไม่ได้ทุกคน
จริงๆนะ
ใช่ทุกคนโชคดีบินไม่ได้เพราะว่าเห็นที่คนที่เขาเอามาให้เขาบอกว่าตอนเด็กๆเคยโดนตัดปีก
แล้วมันก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นนกที่บินไม่ได้
กูก็เลยไม่บินละกันนะไม่เชื่อเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเวลาที่มันเดินบนพื้นแล้วมันจะขึ้นกรงเนี่ย
มันต้องปีนเอา
มันปีนเอาแล้วก็ใช้ปากปีนเอาอย่างเงี้ย
เหมือนมันลืมว่าบินยังไงวะ
ใช่อันนี้ไปเที่ยวกันมา
ไม่ไปกัดนิ้วขาดนะ
ไป
ดุนะไม่ชอบมึงมึงมีหน่วย
โกนแล้วโกนเมื่อเช้านี้เอง
ไม่ชอบมึงด้วยมึงหัวเหม่ง
อ้าว
นี่มันนกบูลลี่นี่วะ
อย่ามาจับ
ไอ้เขาจะไปแล้วเขาจะไปแล้วมามามา
ไม่ไป
มา
แอบจับตูด ใครเคลียร์ตูดวะใครเคลียร์ตูดวะเฮ้ยใครมาเคลียร์ตูดวะ
วันนี้เราต้องทำความรู้จักกับเขาจนเขาขึ้นมาเกาะนิ้วเกาะไหล่เราให้ได้ทุกคนขึ้นมาเกาะนิ้วเกาะไหล่เราให้ได้ทุกคน
เอางั้นเลย
ไม่งั้นเราจะไม่ยอมเลิกลา
ถามกูยัง ถามกูยังนุชถามกูด้วยไปรังเกียจอย่ามายุ่ง
มาจับหน่อยเด้
อย่ากัดนิ้วขาดนะกัด
วาย
กัดจริงนะ
วาย ดุด้วยอ่ะทุกคน
น้องเขายังไม่สนิทด้วยไง
ไปไปเที่ยวกัน ไปไปวาย กูนิ้วจะขาดก่อนไหมเนี่ยก่อนที่น้องจะเกาะเนี่ย
อย่ามาวุ้นเส้นพี่ อย่ามาวุ้นเส้นพี่พี่ยังไม่สนิท
วุ้นเส้นคืออะไรวะ
ล้ำเส้น
อ่าอย่างน้อยวันนี้เราก็มาแนะนำโชคดีให้ทุกคนรู้จักก่อนละกัน
ใช่เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งก่อนกันให้ให้น้องเขาคุ้นหน้าเราก่อนถึงแม้ว่าน้องเขาจะเห็นหน้าเรามาเป็นเวลาหลายวันแล้วก็ตามนะ ไป
ไม่
A few moments later.
เอาล่ะถึงเวลาจะต้องเดินตรวจตาเฝ้าบ้านเป็นนกที่ดีมันต้องรู้จักเดินเฝ้าบ้านรู้ไหม เวลาเราเจออะไรเราก็ต้องเห่าต้องกัดมันและนี่จะตามไปถึงไหนนุช ไม่เคยเห็นนกเฝ้าบ้านได้ไงนกกำลังจะเดินตรวจตารู้จักไหมอย่ารบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยอ่ะ
นี่ไป บ้านไปวันนี้เราต้องทำความรู้จักกับเขาจนเขาขึ้นมาเกาะนิ้วเกาะไหล่เราให้ได้ทุกคนขึ้นมาเกาะนิ้วเกาะไหล่เราให้ได้ทุกคน
เฮ้ย
โชคดียอมเกาะแล้ว
A few minutes later.
อย่าขี้นะโชคดีนะ ไม่โชคดี
เราจะส่งน้องกลับกรงจะให้ดูวิธีการกลับกรงของนางอุ้ยมันจะงับ
เอามาเร็วมาเร็วลงเร็วลงมา
ยังมาเชียร์
โอ้ย ลงไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ลงแล้วลงมาลงลงลง ว่า ว่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะอยู่บนไหล่กูไปยังกระงับกูอีกแล้วโชคดีลองลองพื้นไหม ว้า
นี่นี่วิธีป้องกันไม่ให้นกจิกนะคะทุกคน
ว้า มันงับจริงจังนะเนี่ยลงพื้น
ไปลงแล้วผมแต่งตั้งให้พี่ล็อกเป็นแท่นเกาะไปแล้ว
ลงพื้น แท่นใหม่ได้แท่นใหม่อ่ะ
ใช่แท่นนั้นนะมันไม่สวยเอานี่แหละดีแล้ว
Eventually.
ในที่สุด
ดูวิธีที่เขาขึ้นกล้องนะครับทุกคน ชำนาญมากนะครับโอ้โหปีนป่าย skill สุดยอด
อืม
skill ปีนป่ายโอ้โห
ปีนได้นักเลงพอใครเขาบินกันได้สาระ ปากบินหมดแล้วเนี่ยเพราะอะไรเนี่ยเห็นหมดแล้วใช่ไหมปากบินเพราะใช้ปีนแทนมือนี่แหละอืม
ใช้ตีนแทนปีก
เออปีก
หัวเราะด้วย
ขอดูผลงานของโชคดีหน่อย คอแดงเลยแล้วก็ตรงมือด้วยนี่ดิ
ก็น้องยังไม่ค่อยสนิทกับเรายังไม่ค่อยเชื่อใจเรานะครับก็จะออกอาการเก่งๆแล้วก็ขู่อย่างเงี้ยแหละ
เอ้ยเจ๊เจ๊ผมได้กลิ่นอะไรเขียวเขียว ผมได้กลิ่นเขียวเขียวที่มันดูยิงยิงอ่ะฮะ
คือเราก็บอกตรงนะว่าเราอันนี้เราก็ไม่เคยเลี้ยงนกแล้วก็ตอนนี้คนที่เลี้ยงเนี่ยเป็นแม่บ้านนะคะ
อ่าพี่แม่บ้านนะครับก็ไม่เป็นไรค่อยๆทำความรู้จักกันไปอีกหน่อยก็คงสนิทกันมากกว่านี้
ใช่ ใช่ก็ใครมีคำแนะนำอะไรก็บอกได้นะคะว่าแบบ
อืม
ให้เราแบบผูกมิตรกับน้องยังไงน้องชอบให้ทำยังไงเพราะว่า
น้องชอบกินอะไรแต่ว่าเห็นล่าสุดมันกินพริกด้วยนะทุกคน
เออเห็นพี่ที่เลี้ยงอ่ะ
พริกสดๆอ่ะเราก็ถามเพื่อนที่เลี้ยงนกเขาก็บอกว่าเฮ้ยพริกมีประโยชน์กับนก
ใช่ฮะ
เออมานั่งตรงนี้
นั่นแหละทุกคนก็เป็นการแนะนำสมาชิกใหม่ให้รู้จัก
ผมกลัวพี่ร็อคไม่รักผมอ่ะพี่ร็อคไม่รักไอ้เขียวนั่นน่ะ
เอ้ยรัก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 
พี่เราแต่เจ๊พี่เราไม่สนใจพวกผมเอาเจ๊พี่เราไม่สนใจไอ้เขียวนั่นนะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาเชื่องแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะได้นำมารู้จักกับเด็กๆนะ
อย่าอย่าเลย <laughs> เดี๋ยวอีพวกนี้มันจะแบบกินกินโชคดีเข้าไป
กิน กินโชคดี
พอเธอกินอะไรเข้าไปไม่รู้เขินเขิน
เออว่ะนั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายเป็นการอัปเดตสมาชิกใหม่แบบสั้นๆนะคะ
ใช่ไข่ใหญ่มากอ่ะทุกคนตอนนี้
แน่นอนอยู่แล้ว
ดูไข่โฟไหม
พี่ล็อกโซบดล
ไข่โฟชอบไข่หน่อย
มาดูคงดูไข่อะไร
ดูดิดูไข่โฟดิตอนนี้
ไหน พี่ล็อกโซบดล
ไข่โฟชอบไข่หน่อย
มาดูคงดูไข่อะไร
ดูดิดูไข่โฟดิตอนนี้
ไหน ไม่
ไข่ดำด้วยอ่ะ
อย่าไว้ยุ่งกับไข่
โฟนั่งลง ดูไข่หน่อย ดูดิ
นั่นไส้กรอก
ดูไข่โฟดิ
ดูมันทำหน้าไม่พอใจ
ลูกเบลเลอร์เลยดูดิ ดูดิดำด้วยอ่ะไข่ดำ
นี่เหรอ